บ อร่อยไหมครับ ป้อนน้องจี
เออ
อย่าขาดตอนครับอย่าป้อนน้ำเยอะลูก พี่โอกาสป้อนข้าวไอ้ด้านนะไอ้ด้านอยากกินดูสิอู้สั่นเลย ตัวเกรงไปหมดเลยอยากกิน อร่อยไหมครับแม่ทำข้าวให้อร่อยไหมครับ
เอา
เอาน้องกำลังอ้าปาก
<laughs>
กินมัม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 นะครับอร่อยไหมครับ ทำหน้าไม่อร่อยเลยอะ
ยังแปลกๆอยู่เลย
อร่อยนะ
อะไรทุกครั้งกินแต่นม
มัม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 
แต่ก็กินเอากินเอา
อร่อยอร่อยนะ
นะ
อร่อย ไม่ต้องป้อนน้ำทุกคำหรอก อร่อยอร่อยกินกินโอ้ยอยากกินลุกออกมาจะนั่งเลยจะลุกนั่งกินข้าวเลย
ทำไม
อ๋อน้องอยากกินอ๋อเปื้อนจมูกหมดละ อร่อยเนาะ
อะไร
อร่อยจังเลย เล่นของเล่นด้วยเหรอครับ
อ่ะ
กินด้วยเล่นด้วยเนาะมัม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 
โอ๊ยโอ๊ย
งั้นก็ไม่เล่นละ ไม่เล่นละกินเลยกินอย่างเดียว
เอาวิ่ง
มัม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  พี่กลับห้องเก่าเลอะเทอะมาเลย
โอ๊ย